สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ เจอกันคือเก่าค่ะ กับผู้จัดการแม่คนสวยคนเดิมค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ฝนปล่อยๆนะคะ แต่ว่ากะบ่ล้มเลิกความพยายามเนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ค่ะ พี่กัดนะคะ อยู่ที่ไอ้บ้านหยังก็ค่ะ คุณแม่
มันม่วงค่ะ
บ้านม่วงค่ะ อ่าตำบลนาสวงเนาะค่ะแม่
จ้ะ
อ่าตำบลนาสวงค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะ พี่น้อง เอาอันคุณแม่คะคุณแม่ซื้อหยังก็จ้า
แม่หนูแพงตาลหอมค่ะ
แม่หนูแพงตาลหอมเนาะค่ะ เอาแม่หนูถามแน่ว่าก่อนที่แม่จะมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่พื้นที่หมองนี้เป็นหยังค่ะแม่
จ้ะ เป็นที่หน้าค่ะ
เอาแม่มีความคิดจังไดค่ะแม่จังได้เปลี่ยนที่นามาเฮ็ดนี่ฮะค่ะ
ความคิดก็ว่า มันบ่มีหยังสิกินน่ะล่ะแล้วอันอันหาหยังสิอันนี้ก็บ่มีนะแต่ที่แรกอันหาหมองปลูกหมองหยังกินก็บ่มีนะเฮ็ดแต่นานะค่ะ มาก็เลยคิดว่าหาพอได้ปลูกนั่นปลูกนี่พอได้กินเลี้ยงปูเลี้ยงปลาพอได้กินได้ยาเขานี่ล่ะ
อืม โอ้เฮ็ดนานี่ผลผลิตเป็นจังไดค่ะแม่
โอ้ยเราสิว่าจังไดปีบางหันก็บ่ได้ได้เงินสองสามหมื่นเพราะแต่ได้ค่ารถค่ารถเกี่ยวรถอันไถเขานี่ล่ะบ่พอสิได้ปะอันนั้นเดี้ยว
โอ ว่าง่ายๆซ้ำทุนเนาะค่ะแม่เนาะอ่า
จ้าทำลงทุนไป
อ่า เอาแม่คะแรกๆเลยมามาเฮ็ดนี่เฮ็ดหยังก่อนค่ะแม่
ก้นค่ะก้นสา
ขุดสระ
จ้า
อืม แม่คะขุดสระนี่ลงทุนหลายปานใดค่ะแม่
เก้าพันค่ะเก้าพัน
เก้าพันสาจักจักลูกค่ะแม่
สี่สี่ลูกค่ะ
อืมสี่ลูก เอาแม่คะคิดว่าเฮ็ดนากับเฮ็ดสวนผสมผสานนั่นสิแบบใดพอใจกว่ากันค่ะแม่
ก็คิดว่าเฮ็ดนี่ล่ะสิพอใจกว่าเฮ็ดหน้ามันก็พอแต่ได้กินจักสิว่าจังได
ค่ะแม่
ขายก็ว่าพอสิได้อิหยังอะนะ
โอ้แม่เฮ็ดมาจักเดือนแล้วค่ะนี่
เฮ็ดมาเลยห้าหกเดือนซะเอาง่ายๆหกเดือนจ้ะ
หกเดือน โอ้แม่มีเอ่อสี่บ่อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เอ่อเลี้ยงปลาหยังแน่ค่ะแม่
มีปลาเน่นปลาตะเพียนปลาดุกปลาเข็ง
ค่ะ อืมเอาแม่คะเอ่ออยากให้แม่ฝากอีหยังถึงหลายๆคนที่เพิ่นอยากลงลงมือเฮ็ดแน่ค่ะแม่ที่เพิ่นยังบ่ทันกล้าเฮ็ดจังซี่นะคะ
ฝากถึงผู้ที่บ้านในเฮ็ดก็ลงมือเลยกันว่าสิเฮ็ดบ่ต้องอันลังเลตัดสินใจเฮ็ดเลยคันสิว่าสิเฮ็ดนี่แต่ที่แรกก็แต่ที่แรกก็บ่อยากเฮ็ดคือกันล่ะคิดไปคิดมาก็เฮ็ดแต่หน้าหลายก็บ่อันนี้นะก็เลยตัดสินใจว่าเฮ็ดอันนี้ไปซะสวนหน้าสวนผสมเฮ็ดอันนั้นอันนี้พอได้กินได้อยากเฮาบ่ได้ขายก็สร้างมันพอแต่ได้กินก็เอา
อืม
เลี้ยงปลาก็พอได้กินพี่น้องมากก็ซื้อสู้กันกินจังซี่นะค่ะ
ค่ะ เอาไข่ก็เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าว่าซั่นซะค่ะแม่
จ้าไข่กลัวอยู่
โอ้ในสวนนี่ปลูกอีหยังแน่ค่ะแม่
อัน กล้วยนี่กล้วยแล้วก็บักพริกบักเขือเขานี่ละนี่เขาจะปลูกบักฮวงกับบ้านไหนเป็นผลดอกทุเรียนก็มีอยู่กับบ่หลายต้น
อืม อ๋อค่ะเอาแม่พาย่างเบิ่งแหน่ได้บ่ค่ะทางนั้นค่ะ
ได้ค่ะได้
อ๋อ
อันนี้กล้วยกำลังออกกำลังอันนี้ขาย
ค่ะโอ้กล้วยออกเครือแล้วเนาะค่ะแม่
จ้าออกกำลังออกกล้วยหลายเครืออยู่
เอาก็จังว่าเฮ็ดได้ประมาณห้าเดือนกล้วยคือออกเครือไว้แท้ค่ะ
ม่วนม่วนนี่มันตะปีกายนี่ได้ค่ะม่วนนี่แต่ว่าซุ่มนั่นหาหกเดือนแต่ว่าซุ่มนี่ตะปีกายนี่ก็อันนั้นนะ
โอ้ค่ะแม่
แล้วก็มีแค่นั้นล่ะแต่ว่าม่วนนี่ก็ปลูกไม้เบิดนี่ซุ่มนี่ปลูกไม้เบิด
อืม
ปลูกไม้เบิดได้นี่มีแค่นั้นแถวเดียวน่ะสิปลูกปีกาย้
จ้า โอ ไปแม่เพิ่นสิพาไปเมืองสาปาเนาะค่ะน้องพี่น้องเอาแม่คะเฮ็ดอยู่นี่ประมาณจักไร่ค่ะแม่
ประมาณ ประมาณไรนี่ละคือไรกว่าๆเนี่ยดอกประมาณไรงานนี่ละคือบ่หลายเดินไปตามองมองปลูกสวนแท้ๆนี่ก็จะบ่ถึงไรน่ะมันจะตะผุนมามันก็จะไรกว่าอยู่
อ๋อ เฮ็ดบ่ อ๋อจ้ะ โอ้
มองปลูกสวนนี่ก็สิประมาณไรนี่ละทั้งสานี่ประมาณไร
โอ้ บางคนว่าถ้าให้มีเป็นสิบไร่พอสิเฮ็ดว่าซั่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออเอาเฮ็ดหน่อยก็จัดการง่ายเนาะค่ะแม่
จ้า
โอ
เขาก็ค่อย้เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่นะก็ว่าก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่
ค่ะ
นี่ก็จังมานั่นเก็บไม้นั่นก็ว่าสิเอาลงอันสิว่าสิดำหน้าเขาสิเอาปลาลงหันว่าซั่นเนาะ
โอ้สิเลี้ยงปลาในหน้าเขาจังซี่บ่คะแม่
จ้าจ้านั่นสองงานนั่นว่าสิดำหน้าเอาว่าก็สิเอาปลาลงหัน้นะปลาเพิ่งถึงผู้ที่บ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดเด้อค่ะ
โอ
เพราะว่าจังได๋ก็มีกินมียาเขาแม่นบ่ได้ขายก็พอได้กินได้ยาก็เอาน่ะนะค่ะพอได้กิน พวกบักพริกบักแตงบักทั่วห้องสิล่ะนี่
เออเฮ็ดสองคน
เฮ็ดสองคนนี่ค่ะผัวเมีย
<laughs> เอาค่ะแม่เอาขอบมือนี้ขอบคุณหลายๆค่ะเอาพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะเด้อ
จ้า จ้า
ท้ายคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะเอาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเด้อค่ะเด้อแม่เพิ่นมีพื้นที่แค่ไร่กว่าๆเองค่ะนะคะ
จ้า
อ่าขุดบ่อก็ประมาณนี้นะคะบ่ได้เลิกเนาะค่ะแม่นี่เนาะ
บ่บ่ประมาณมิตรกว่ามิตรเพิง
อ่าเมตรเคิงนะคะนี่ระบบน้ำใส่ระบบน้ำหยังค่ะแม่
ระบบน้ำอันอัน อันนี้ละอัน บาดาลเขาใส่ซับเมอร์นะแต่ว่าในใส่ซึมโซลาร์เซลล์นะ
โอ้ค่ะเพิ่นก็สร้างกระต๊อบหน่อยไว้พร้อมนะคะพี่น้อง
จ้า จ้า จะต้มน้อยเพราะอะไรมานั่งเด่นถึงเครื่องก็มานอนอยู่หันหลัง
<laughs> อ่า อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะแม่
จ้าอยู่แบบพ่อเพียง
อ่า
ที่ได้เก็บ
เอา บบมีสวนครัวนี่มีเบิดทุกอย่างเลยนี่เอาพี่น้อง
จ้า
<laughs> ทุกมื้อนี้แทบบ่ได้ซื้อแล้ว
เออบ่ได้ซื้อ
เออเอาคุณแม่คะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะฝนตกแล้วคุณแม่เขาห่มค่ะเดี๋ยวบ่สบายเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ